ดีเหลือเกินนะ เหลือ278สุดท้ายนะคะถ้าไม่ได้ไม้นี้ก็ยับเลยนะได้อยู่ค่ะอ่ะไปลูกโอ้ย10ดอกนี้วายชักยังไง ยังไงลูก
โอเคนะครับทุกคนก็มาอยู่กับช่องเบนบานกันอีกแล้วนะครับช่องใหม่ใช้ไรกว่าเดิมกับช่วงเวลาของ Lucky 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 Time ในกลุ่ม Lucky Time by Ranger นะครับมาล่ากิเลนกันอีกแล้วในวันนี้นะ พาทุนกันมา 3,500 กลางๆแล้วกันนะ <laughs> เดี๋ยวมาดูว่าจะเหล่าได้ไหม เดี๋ยวมาแบบเขาเรียกอะไรนะวันนี้มาแบบเทคนิค เทอร์โบนะครับกับหมุนธรรมดา ประมาณสัก50รอบแล้วก็เข้าซื้อฟรีเดี๋ยวมาดูว่าจะได้หรือเปล่า เขาเรียกเทคนิคทำรอบนะ <laughs> ที่เพิ่งลงไปเมื่อวานนะคะใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูซะนะสาวถ้ำนะคะเบ็ดร้อยไม้ละ 5,000 ใครจะทำไหม สุดๆบอกเลยนะคะเนื่องจากช่องนี้เป็นช่องใหม่ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดติดตามกดแชร์กดไลค์กดนู่นนี่นั่น รวมไปถึงกดกระดิ่งติ๊งๆให้ด้วยนะคะจะได้รับชมคลิปก่อนใครเพื่อนเลยนะอยู่นะ โอเคลองมาต่อที่ bet 40ค่ะยาวๆรัวๆ bet เดียว bet เดิมเท่านั้น ปกติจะไม่ค่อยมาแบบ bet เดียวนะ วันนี้ก็มาเล่าให้ดูนะครับว่า bet เดียวสามารถทำกำไรกันได้หรือเปล่า มันขึ้นอยู่กับจำนวนรอบไหม โอ้ยถ้าอยู่ทงเงินดอกนี้ <coughs> ช่วงนี้มากิเลนบ่อยนะคะติด เรียกว่าติดเลยแหละ เริ่มติดมากกว่าแปะแล้วเนี่ย ไปลูกไป เอาแบบสักนิดสักหน่อยก็พอนะคะ ดูว่าจะฟาดได้ไหม จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า <laughs> ยังไงลูกต่อสวยค่ะจี้อีกนิดนึง โอ้ยทงเงิน แม่นะแม่นะไม่มานะครับทุกคนนะ อยากหล่อมๆมาค่ะ เอส ยังไงลูก เอ สำหรับกดแบบเทอร์โบแล้วก็ธรรมดานะคะ ทริคนี้จะเน้นไปที่จำนวนรอบนะ ยังไง จ่ายบ่อยอยู่นะ อ๋อจ่ายบ่อยอยู่ว้ายสมเพาซื้อเลยค่ะ scatter 2ตัวเทหน้าตักไปลูก ได้อยู่คูณเพิ่มทีละ3นะคะกับ11หมุน แม่ดีเหลือเกินนะ เหลือ278สุดท้ายนะคะถ้าไม่ได้ไม้นี้ก็ยับเลยนะได้อยู่ค่ะไปลูกโอ้ย10ดอกนี้วายชักยังไง ยังไงลูก วิบวับ ฟาดไป6552แม่โย้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาไปดิ เอาไปดิ โอ้ยหมุนหนึ่งทีนะครับฟาดไปครึ่งหมื่นเกือบหมื่นเลยนะ นี่แค่ดอกเดียวนะทุกคน โอ้ยใสๆอะหลอมๆงามานเยียบ ทิกจำนวนรอบนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าอัตราการจ่ายข้างนอกมันดีหรือเปล่านะ ใครใจไม่ถึงอย่าหาทำนะคะได้อยู่จี้ตรงมาลูก โอ้ยไม้ตรงนี้ ยังไงต่อไหมจี้จี้จี้ ซัดไปค่ะ ซัดไปค่ะ อีกนิดนึง10มาลูก ได้อยู่ อะไรต่อ โอ้ยหมดแล้วนะคะ หมดแล้วนะ หมุนนี้ไม่เสียหายนะคะได้บวกอีก1 free spin อ๋อ free spin ที่เสียไปก็ได้มาด้วยนะอยู่นะ2308ค่ะ2ดอกไปที่8956เพิ่งเริ่มเองอ่ะทุกคน ยังอีก10หมุนนะครับกับคุณ25โอกาสเยอะเหลือเกิน ยังไงลูก โอ้ยังสุดนะคะลัคกี้ลัคกี้แจ้งมา อีก6หมุนที่รัก ไปอยู่ไปให้ถึงหมื่น โอ้ย10ไปให้ถึงหมื่นที่รัก คุณค่าอีก300ขอยอดแตกอีก300นะคะ ยอดรวมเหลืออีก18บาท ครบหมื่นนะเอ้ยได้อยู่อีก2หมุนว่าไงกับคุณ31 744ประเธอจี้ได้อยู่ค่ะดอกนี้744เรียบร้อยค่ะทุกคน10,000จ้าช้าจ้าช้าเลยค่ะ ไม้เดียวรู้เรื่อง เทหน้าตักด้วยนะ10448โย เยอะอลังการอลังการมาก คือเข้า 3,000 นะครับเทไปกำไรมาที่ 7,700 7,400 7,448 เยอะอยู่นะ โอ้ยแป๊บเดียวเองอ่ะเธอคิดว่ามันจะจ่ายอีกไหม <laughs> เราคิดว่ามันจะจ่ายกันอีกไหม แตกกันแล้วก็เว้นกันสักหน่อยนะคะเดี๋ยวเรากันอีกสักนิดนึง เอาอีกสักนิดสักนิดสักหน่อยนึง ดูว่ามันจะได้หรือเปล่า อาจจะลองของอีกสักไม้ไหม เหมือนเดิมนะคะเช็ครอบหมุนเหมือนเดิม เย็ดเปียดไม่จ่ายเลยวะ ไปอยู่เข้าวายชักยังไงลูก เที่ยวช่องหนึ่ง โอ้ยแม่ย้อยไม่มานะคะ ไปลูกไม้ ทุกเงินไปอยู่สมพรปาก แม่นะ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  ต้องมาแล้วแม่ ยังไงลูก โอ้ยข้างนอกเงียบเลยนะแตกดอกใหญ่มาให้ ได้อยู่ค่ะดอกนี้ กรอบทองทั้งนั้นเลยโอ้แม่ย้อย ไปไป เอาซีทิ้งไปนะคะ ต้องมาต้องมา มันต้อง พลาดเท่านั้น ยังไงลูก ไม่มาง่ายกับทุกคน รู้ ไม่นะรอจังหวะนี้รอ scatter ตก ไปลูกไป4ตัวนะครับ scatter ลุ้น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  ได้อยู่9หมุนกับเพิ่มตัวคูณทีละ2อีก1ไม้นี่คะดูว่ายังไง เอาหน่อยเอาหน่อย มาแล้วค่ะดอกแรกหมุนที่2ได้อยู่เพิ่มคูณ5ไปลูก อีกนิดนึงไหม หรือว่าจะเจ็บครับทุกคนไม้นี้ ไม่น่าเลยนะ ต้องมาลุ้นกันอีก ไปลูกไป อ๋อได้อยู่ค่ะฟรีสปินบวกมาเพิ่มอีกหนึ่ง อ่ะอีก6หมุนนะคะกับคูณ9ได้อยู่จัดพี่ดิเมย้อย1764ยังไงต่อไหม อีกนิดนึงอะลูกค่ะ856ยังไงลูกวายชักมาแล้ว อีกนิดนึงลูก ขย้ำมัน แม่หมดแล้วนะ10ช่อง3ไม่ตกนะแม่ย้อย หลอมหลอมค่ะทุกคน หลอมหลอม3246อ่ะทุนกลับมาแล้วกำไรกันต่ออีก5หมุนกับคูณ15ยังไงเอ่ย ไปลูกไป ขอดอกใหญ่ๆหน่อย ได้อยู่ค่ะวายมาช่วยไว้1224ยังไงต่อไหม เอ้ยเจ ต้องการเจค่ะช่องแรก โอ้ยแม่ย้อย เจลูก ได้อยู่วายชักยังไงตัวเชื่อม ปึ๊บ เย็ดเปียดน้อยนิดเหลือเกินคิวต่อลูก แม่นะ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 หลอมๆค่ะหวานหวานไปดิ เหลืออีก4หมุนกับคูณ27โอ้ยคูณเยอะอยู่นะ ยังไงลูก ขอหน่อยขอหน่อย โอ้ยยัดเปียดไม่จ่ายเลยวะ แล้วแต่ตัวต่ำๆนะ จะได้ ผลสุดท้ายยังไงหนักๆไหม อีไม่มานะ ไม้ที่2ก็พลาดกันอีกแล้วนะคะ5 4 2 4ซื้อเข้า3,000ไม้ที่2น้อยหน่อยเนาะ ค่อนข้างจะน้อยหน่อยนะคะแต่ว่าโอเคได้อยู่2ไม้พลาดกำไรกันไปทั้ง2ไม้กับเทคนิคหมุนรอบนะ นับจำนวนรอบนะโอเคนะอยู่นะใครชอบคลิปนี้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องบิดบาทด้วยนะคะอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งติ๊งติ๊งแจ้งเตือนกันไว้นะเวลาลงคลิปก็จะแจ้งเตือนหน้าช่องของทุกคนหน้าจอโทรศัพท์ของทุกคนนี่อยู่นะสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วมาเจอกันคลิปหน้านะครับว่าจะมาด้วยเกมอะไรยังไงแบบไหนไปแล้วนะบ๊ายบาย หล่อมๆค่ะ